ยังอยู่ที่เรื่องของการหลอกให้ลงทุน มีทุกเบรกเลยนะไอ้หลอกลงทุนเนี่ย
ช่วงนี้มันเยอะเพราะว่าพอเราเป็น
สารพัด
mobile banking หรือบางทีเราเข้าได้ออนไลน์มันช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นในอีกทางหนึ่งมันก็ทำให้เราเสียเงินง่ายเหมือนกันเนาะ
ใช่กดลิงก์เข้าไปกลายเป็นว่าไปสมัครซะงั้นคุณผู้ชมคะนี่ก็ต้องบอกว่ามีผู้เสียหายเยอะเหมือนกันนะคะก็เข้ามาร้องค่ะบอกว่าตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้ร่วมลงทุนนะคะชื่อว่ากองทุนน้ำมันที่ประเทศไนจีเรียค่ะ
กองนี้เสียหายสักเท่าไหร่
กว่า 80 ล้านบาท
โอ้ไม่น้อยเลย
เยอะเหมือนกันค่ะนี่คุณอี้แทนคุณนะคะไปอีกแล้วนะคะพาผู้เสียหายส่วนหนึ่งจาก 240 คนเข้าร้องเรียนที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะโดยทางผู้เสียหายเล่าว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงปลายปี
ต่างประเทศประเทศไนจีเรีย
2565 ได้รับลิงก์ส่งต่อกันมาค่ะบอกว่าชวนลงทุนได้ผลตอบแทนหลายเท่าเลยนะ
แล้วก็มีการ โดยอ้างว่าเป ตัวอย่างของ
ก็รู้สึก สนใจแหละยอมรับว่าตอนนั้นสนใจก็เลยกดเข้าไปดูพบว่า
การหลอกนะครับก็คือจะทำเอกสารปลอม
มีข้อความเชิญชวนให้ลงทุนกับกองทุนน้ำมันที่ประเทศไนจีเรีย
นะครับ เป็น มีเอกสารจาก
ได้ผลตอบแทนสูงมากอะคุณ 20 เท่า
มีเป็นพาสปอร์ตอะไรพวกนี้
เนื้อหาเนี่ยบอกว่าบ่อน้ำมันเนี่ยเป็นมรดกจากพระมหากษัตริย์ขุดพบตั้งแต่สมัยร
เช็คจากต่างประเทศนะครับ เพื่อมาหลอกพวกเราว่า แล้วก็มีไปถ่ายรูปที่
.5 ถ้าร่วมลงทุนครั้งนี้เหมือนได้นำเงินกลับไปพัฒนาประเทศพัฒนาบ้านเกิด
หน้าสถานทูต มีการเชิญชวน
โอ้
งานนี้ผู้เสียหายหลายคนหลงเชื่อขายที่ดินจำนองไร่นาเอาเงินมาลงทุน
ใช้ชื่อ มาเป็นกองทุน ประเทศนะครับแต่จริงๆแล้วไม่มีอยู่จริง
เดือนตุลาคมปี 66 ถึงเวลาที่ต้องได้เงินค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้แต่ไม่ได้
แล้วก็ นี่ก็เป็นหนังสือ ที่เขา จาก World Bank
แถมยังถูกชวนกันให้ระดมทุนเพิ่มบอก
ธนาคารโลก
มันมียอดอยู่ต้องทำให้ได้วันละ 7-8 แสนบาทถ้าทำไม่ถึงจะโดนค่าปรับ
เอ้า
ทุนที่ลงไปจะจมทำอะไรไม่ได้เลยเอา
บางคนก็ยอมลงทุนเพิ่มนะอยากจะได้เงินที่ลงไปไงกลายเป็นว่าถมขึ้นเรื่อยๆ
ซึ่งก็จะเหมือนลักษณะที่ชอบหลอกกันผ่านลิงก์อ่ะพอไปถึงแล้วบอกอยากได้เงินเก่าคืนใช่ไหมอยากได้เงินเก่าคืนเอาเงินมาบวกเพิ่มสิคราวนี้ก็พ่วงเพิ่มไปเลยเพราะเราด้วยความที่เราเสียดายเงินเก่าไงถูกไหม
ใช่ หนักเข้าไปอีกคุณผู้ชมคะทีนี้บางคนบอกว่าพอได้ยินแบบนี้ปุ๊บก็เริ่มสงสัยเหมือนกันเอ๊ะมันใช่การลงทุนที่ได้ผลตอบแทนงอกงามจริงหรือเปล่าก็เลยสอบถามไปยังสถานทูตไทยในประเทศไนจีเรียค่ะว่ามันมีกองทุนแบบนี้จริงหรือเปล่าสุดท้ายโอ้โหลมแทบจับ
ยังไงอ่ะ
กลายเป็นเรื่องที่ถูกหลอกลวง กลายเป็นเรื่องโกหกเขาบอกว่าไม่มีที่ไหนจะมีแบบนี้ด้วยไม่มีหรอก
รวมมูลค่าความเสียหายอย่างที่เรียนไป
โอ้กว่า 80 ล้านบาทวันนี้ถูกหลอกแล้วก็เลยตัดสินใจมาร้องขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจนี่แหละค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ